กศนเพื่อนเรียนรู้
ตื่นลืมตาขึ้นมา ได้มาพบเรื่องราวมากมาย สิ่งที่เราต้องเจอ กับชีวิตที่ไม่เหมือนใคร ต่างกันเพียงร่างกายแต่จิตใจเรานั้นเหมือนกัน กับความฝันที่มี ด้วยใจนี้จะขอสู้ไปอย่าหวั่นไหวกับตัวของเรา ให้ใจเราเป็นสิ่งสำคัญ อย่าไปท้อกับความไว้วันเพื่อความฝันที่ฉันต้องการ มุ่งตามความฝันต่อไปอย่าหวั่นไหวแม้ใครจะมองผ่านเพื่อความฝันที่ฉันต้องการพยายามจะทำให้ได้แม้ร่างกายของฉันไม่สมบูรณ์ความภาคภูมิอยู่ในหัวใจ อย่าไปท้อใจจงก้าวไป เพื่อชีวิตที่เลือกได้ เพื่อชีวิตที่เลือกได้
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการชีวิตเลือกได้ และดิฉันอุศนีสุปิยพันธ์รับหน้าที่ผู้ดำเนินรายการค่ะ คุณผู้ชมคะ ถ้าใครยังจำข่าวคราวของเหตุการณ์ที่คนร้ายลอบยิงรถนักเรียนที่จังหวัดราชบุรีได้นะคะทำให้เหตุการณ์ในตอนนั้นเนี่ยมีผู้เสียชีวิตแล้วก็ได้รับบาดเจ็บเป็นจำนวนมากเลยค่ะ และหนึ่งในนั้นนะคะ ต้องกลายเป็นผู้พิการ แต่ว่าปัจจุบันนี้ค่ะ เขาได้กลายเป็นนักกีฬาเทเบิลเทนนิสระดับชาติแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยเขากันเลยค่ะว่าชีวิตในตอนนี้เขาเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้าง คุณผู้ชมคะและผู้ที่นั่งอยู่ข้างเอตรงนี้นะคะก็คือน้องวิจิตราใจอ่อนหรือว่าน้องปุ๋ยนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะน้องปุ๋ยคะเริ่มต้นชีวิตตั้งแต่แรกเกิดจนวัยถึงวัยเด็กนี่นะคะน้องปุ๋ยเป็นคนที่ไหนคะแล้วก็ร่ำเรียนที่ไหนมาบ้างคะ
หนูเป็นคนจังหวัดราชบุรีค่ะ เริ่มเรียนก็อยู่ที่จังหวัดราชบุรี เริ่มเรียนตั้งแต่อนุบาลยันมัธยมอะค่ะ พอเริ่มเรียนมัธยมตอนต้น เริ่มเรียนตั้งเข้าที่บ้านคายวิทยาที่จังหวัดราชบุรี
ค่ะ
เริ่มเข้ามหนึ่งนี้ก็มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเหตุการณ์ที่ทำให้เราเนี่ยได้รับความพิการในตอนนี้ด้วยใช่ไหมคะตอนนั้นนี่พี่ก็ได้ดูข่าวเหมือนกันก็คือในปีประมาณปี
ใช่ค่ะ
สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ใช่ไหมคะที่มีคนร้ายเนี่ยยิงรถรับส่งนักเรียนที่จังหวัดราชบุรีแล้วตอนนั้นเนี่ยเราอยู่ในรถด้วยตอนที่เกิดเห่ตุการณ์เนี่ยตอนตอนนั้นมันเป็นยังไงบ้างคะตกใจ
ค่ะ ใช ตกใจแล้วแบบทำไมเราเป็นอย่างนี้เราก็ไม่ตั้งแรกหนูก็ไม่รู้นะคะว่าหนูโดนยิงนะคะ
ค่ะ อืม
ก็ เริ่มพอโดนยิงเราก็เริ่มแบบนั่งไม่อยู่รู้สึกว่าตัวเองขาทำไมชาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วตอนนั้นในใจนี่คิดถึงอะไรเป็นหลักเลยคะ
ตั้งแต่ที่ชาวบ้านนะคะเขาพาหนูมาส่งที่โรงพยาบาลหนูก็ได้แต่เรียกพ่อกับแม่ค่ะ
อืมเนาะแล้วตอนที่เรารักษาอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ย เราคิดไหมคะว่าเราจะเป็นยังไงต่อไปว่าเราจะหายเป็นปกติไหม
ที่หนูเข้าห้อง ไอ ซี ยู ค่ะผ่าตัดเสร็จแล้วเนี้ยค่ะนักข่าวเขาจะมาเยอะมากเลยค่ะแล้วหมอหมอใหญ่อะค่ะเขามา ยืนอยู่ตรงปลายเตียงค่ะก็พูดว่าเด็กหญิงวิจิตาไม่สามารถเดินได้พิการตลอดชีวิตอย่างเงี้ยค่ะ
เขาพูดต่อตรงนั้นเลยเราเราก็ได้ยินด้วย
แล้ว ได้ยินค่ะแล้วก็ร้องไห้ก็คือแบบ
อืม
ทำไมเราพิการแล้วเราไม่น่าอยู่อยากตายอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนั้นความคิดแรกแวบขึ้นมาในใจเลยว่า ทำไมต้องเป็นเรา
ใช่ทำไมเพื่อนนะคะที่นั่งใกล้ๆเราสองคนนะคะเขาไม่โดนทำไมหนูโดน
อืม
ทำไมหนูโดนคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
อืมแล้วเรารักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนานไหมคะ
ประมาณสี่เดือนกว่าค่ะ
สี่เดือนกว่า แล้วสิ่งที่เป็นความหวังหรือว่าเป็นแรงบันดาลใจทำให้เราต่อสู้ ในครั้งนี้เนี่ยคืออะไรคะ
ก็เป็นครอบครัวและญาติพี่น้องค่ะ
ค่ะ
ที่คอยให้กำลังใจมาตลอดอะค่ะ
ค่ะเขาบอกเราว่ายังไงบ้างคะ
เขาบอกว่าอย่าท้อแท้นะยังไงก็ยังมีพ่อแม่ยังมีญาติอีกเยอะอะค่ะ
อืมเพราะจริงๆแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าว่าเราจะพิการเนี่ยแต่ว่าครอบครัวก็ยังอยู่ใกล้ชิดเราเสมอและเป็นกำลังใจให้นะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยน้องปุ๋ยเริ่มเข้าไปทำกายภาพบำบัดที่ไหนคะ
ใช่ ใช่ ก็เริ่ม กายภาพที่ศรีสังวาลนะคะ
ค่ะทำไมถึงเข้าไปที่โรงเรียนศรีสังวาลได้คะ
ก็มีคุณหญิงกัสมาวรวรรณ ณ อยุธยาค่ะ เขามาติดต่อกับผอ.ที่
ค่ะ
โรงเรียนบ้านคาวิทยาค่ะ
ค่ะ
ว่าโรงเรียนศรีสังวาลเป็นโรงเรียนคนพิการให้
อืม
มีการกายภาพและการเรียนพร้อมไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยได้เข้าไปรับการรักษาแล้วก็รับเออทำกายภาพบำบัดที่นั่นด้วยแล้วตอนที่เข้าไปอยู่ที่โรงเรียนศรีสังวาลเนี่ยนะคะเราเห็นเพื่อนๆหรือว่าเข้ากับกลุ่มเพื่อนๆได้บ้างไหมคะ
ใช่ ตั้งแรกก็เริ่มแบบ เข้าไปใหม่ๆก็ แบบโอ้โหคนพิการเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
อืมเพราะเราไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
ใช่ค่ะถ้าเกิดเห็นก็แบบเห็นคนแก่เขานั่งรถวีลแชร์อะไรอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แต่พอเข้าไปก็แบบมีพี่เลี้ยง มีอาจารย์ มีพี่กายภาพคอยกายภาพอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีน้องๆเพื่อนๆพี่ๆอยู่กันเยอะค่ะแบบพิการเยอะจังเป็นร้อยๆคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะแล้วหลังจากที่เราเรียนที่ศรีสังวาลเนี่ยจนจบชั้นมสาม
มสาม
ใช่ไหมคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราเริ่มที่จะไปเรียนต่อที่ไหนและเริ่มมองโรงเรียนที่ไหนไปบ้างคะ
ก็เริ่มตั้งแต่จบจากศรีสังวาลมสามอาจารย์ที่ปรึกษาค่ะเขาก็ ไปหาโรงเรียนในอินเทอร์เน็ตอะค่ะว่าโรงเรียนไหนที่คนพิการสามารถเข้าไปเรียนและเขาแบบเหมือนกับว่าเขาสนับสนุนคนพิการด้วย
อืม ค่ะ
อาจารย์ที่ปรึกษาเขาก็ลองมาให้สมัครที่ที่สารพัดช่างเนี่ยค่ะ
ค่ะสารพัดช่างนครหลวงที่นี่นะคะแล้วตอนนั้นเราเข้ามาเรียนเนี่ยเราเลือกเรียนสาขาวิชาอะไรคะ
ค่ะ ตั้งแรกกะว่าจะเรียนคอมกันนะคะแต่นี้คอมเต็มเลยก็เรียนการขาย
อืม เรียนการขาย
ก็เรียนได้ก็ดี
ตอน ค่ะ
อาจารย์ก็ดีค่ะ
ค่ะแล้วตอนนี้เรียนอยู่ชั้นไหนแล้วคะ
ตอนนี้อยู่ปวชปีสองค่ะ
ค่ะแล้วชีวิตตอนที่น้องปุ๋ยอยู่เรียนอยู่ที่วิทยาลัยสารพัดช่างนครหลวงเนี่ยนะคะมีการปรับตัวอย่างไรบ้างคะเพื่อนๆหรือว่าอาจารย์มีส่วนช่วยเหลือเรายังไงบ้างคะ
ก็เพื่อนๆจะมีตั้งแรกเพื่อนๆจะไม่ค่อยคุ้นนะเท่าไหร่ พอเริ่มอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆก็เริ่มช่วยกัน เรื่องการขึ้นลงทางลาด
อืม
การไปไหนมาไหนการเข็นรถอะไรเงี้ยเพื่อนจะช่วยเข็น
ค่ะก็ถือว่าช่วยเหลือเราอย่างดีแล้วอาจารย์นี้เขาช่วยเหลือหรือว่าแนะนำอะไรเราบ้างไหมคะ
ใช่ อาจารย์ก็คือช่วยเหลือ อาจารย์ก็สอนการเรียนการสอนเนี้ยค่ะอาจารย์ก็ใจดีสอนไม่เครียด
สอนเข้าใจง่าย
ใช่เข้าใจง่าย
ค่ะคุณผู้ชมคะถ้าเช่นนั้นนะคะเดี๋ยวเราไปฟังเพื่อนสนิทและอาจารย์ของน้องปุ๋ยพูดถึงน้องปุ๋ยกันค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวพลดาอัมพวพลิน เป็นเพื่อนสนิทของปุ๋ย ตั้งแต่ได้เข้ามาเรียนกับปุ๋ยก็รู้สึกว่าเฉยๆ ไม่มีอะไรเหมือนได้เรียนกับคนปกติ และ และคบกันมาจนสนิทกัน และได้ช่วยปุ๋ยสอนการบ้านมีงานอะไรก็ช่วยกันทำ ปุ๋ยเป็นคนที่มีนิสัยดีชอบช่วยเหลือเพื่อน ทุกคนถึงแม้เขาจะมีร่างกายพิการก็ตาม
ครั้งแรกที่ได้ทราบว่าจะต้องมาสอน ปุ๋ยหรือวิจิตาเนี่ยนะครับก็มีความรู้สึกว่ามีความกังวลใจเล็กน้อยก็คือเพราะว่าเดิมเนี่ยเราสอนนักศึกษาปกติแล้วก็นักศึกษาพิการทางสายตานะครับสำหรับการเรียนการสอนในห้องนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรปุ๋ยสามารถเข้ากับเพื่อนได้ดีนะครับส่วน ความมีน้ำใจเนี่ย ของปุ๋ยเนี่ยมีความมีน้ำใจดีมากสังเกตจากการไปแข่งกีฬาเนี่ยจะหาของฝากมาให้เพื่อนก็ถือว่าปุ๋ยมีความ มีน้ำใจแล้วก็มีความตั้งใจเรียนเป็นอย่างดีนะครับการเรียนการอยู่หอการทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนและอีกอย่างหนึ่งก็เป็นคนรักครอบครัวมีเวลาว่างก็จะโทรหาพ่อหาแม่ก็จะมีเขียนจดหมายมีส่งอะไรกันอันนี้ก็เป็น ความดีของปุ๋ยแล้วก็ความตั้งใจแล้วก็การปรับเนื้อปรับตัวในโรงเรียนนะครับ
ค่ะและนี่แหละค่ะก็คือความรู้สึกของเพื่อนสนิทแล้วก็อาจารย์ที่พูดถึงน้องปุ๋ยนะคะได้ยินแบบนี้แล้วก็น่าชื่นใจแทนน้องปุ๋ยจริงๆค่ะน้องปุ๋ยคะพี่ทราบมาว่าน้องปุ๋ยเนี่ยได้ไปสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติด้วย
ใช่
ค่ะน้องปุ๋ยไปทำอะไรมาคะ
ก็ไปแข่งกีฬาเทเบิลเทนนิสค่ะ
อืมค่ะเป็นนักกีฬาของประเทศนั่นเองนะคะแล้วพี่เดี๋ยวต้องเอาให้ดูเลยค่ะคุณผู้ชม
ใช่
เพราะเดี๋ยวจะหาว่าเราโม้เนาะ นี่ค่ะของแท้แน่นอนเหรียญทองทั้งนั้นเลยนะคะอยากให้น้องปุ๋ยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าเอาเรื่องตั้งแต่ครั้งแรกเลยดีกว่าที่เราไปแข่งเนี่ยเราไปแข่งที่ไหนแล้วก็ไปแข่งได้อย่างไรคะ
ครั้งแรกไปแข่งที่กรมพละค่ะเป็นกีฬานักเรียน
ค่ะตอนนั้นได้เหรียญอะไรคะ
ได้เหรียญทองแดงค่ะ
ค่ะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราไปแข่งที่ไหนต่ออีกคะ
แล้วก็ไปแข่งออสเตรเลีย
ค่ะตอนที่เราไปเนี่ยเราได้เหรียญไหนกลับมาเอ่ยที่ออสเตรเลีย
ได้โล่ค่ะได้โล่
อ๋อได้โล่เดี๋ยว ขอให้พี่ดูนิดนึงนะคะ ตอนนั้นเนี่ยที่เราไปนอกจากโล่ที่เราได้รับแล้วเนี่ยสิ่งที่เราได้รับต่อจากนั้นคืออะไรบ้างคะ
ได้ประสบการณ์ ได้ความรู้ได้มีเพื่อนต่างประเทศแล้วก็ทำให้เรารู้ว่าเราต้องพัฒนาฝีมือมากน้อยแค่ไหน
ค่ะ
เราจะได้รู้ว่า เราต้องตียังไงบ้างฝึกฝนอีกเท่าไหร่ถึงจะ
อืม
สู้เขาได้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะเป็นโล่แห่งความสำเร็จจริงๆเลยนะคะโล่อันนี้แล้วเหรียญอื่นๆอีกล่ะคะ จำพวกนี้ทำไมได้สี่เหรียญทองติดกันขนาดนี้คือ
อันนี้ไปแข่งฟิลิปปินส์ค่ะ
แข่งที่ฟิลิปปินส์นะคะ
ใช่
เดี๋ยวพี่ขอหยิบขึ้นมาดูหน่อยนึงเหรียญใหญ่มาก
อืมหนักเลย
นะคะ นี้เราก็ได้ไปต่างประเทศอีกแล้ว
ได้ไปอีกแล้ว
ค่ะค่ะตอนนั้นที่เราไปนี้เราไปแข่งในประเภทอะไรคะเดี่ยวคู่หรือว่า
ก็มีอยู่หกประเภทแล้วก็ได้ทั้งหกประเภทเลย
ค่ะ โอ้โห ที่เราเห็นสี่เหรียญทองนี่คือประเภทไหนบ้างคะเนี่ย
หญิงเดี่ยวโอเพ่นหญิงเดี่ยวในคลาส
อืม
คู่ แล้วก็มี ทีม
แล้วนอกจากแข่งที่ฟิลิปปินส์กลับมาแล้วเนี่ย เราได้ไปแข่งที่ไหนต่ออีกหรือเปล่า
แล้วก็เพิ่งมาสดๆร้อนๆเพิ่งกลับมาค่ะก็ไปแข่งที่พัทยาชลบุรีแมตช์นานาชาติ
ค่ะ เนาะ
ใช่
ค่ะได้เหรียญมาหรือเปล่า
แล้วก็ได้เหรียญกลับมาสามเหรียญนี่
โอ้โหน้องปุ๋ยพี่ว่าน้องปุ๋ยนะเป็นนักสะสมเหรียญได้เลยนะเนี่ย ที่เราไปเล่นมาแต่ละที่เลยเนี่ยนะคะแล้วหลังจากที่เราได้เหรียญกลับมาแล้วเนี่ยสิ่งที่เราได้มากกว่านั้นนี่คืออะไรคะ
ก็คือแบบเรารู้จักคนเยอะได้เข้าสังคมกับเขา
อืม
แล้วก็รู้ถึงประสบการณ์สะสมประสบการณ์ไปเรื่อยๆเผื่อเราจะรุ่งมากกว่านี้เผื่อเราจะไปเป็นมือหนึ่งของโลกอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เราก็เจอเพื่อนต่างประเทศ ดูฝีมือ รู้แพ้รู้ชนะ
ค่ะ
รู้จักการ ให้อภัย
อืมก็ถือว่าได้ได้รับสิ่งที่กลับมาหาเราเนี่ยเยอะมากทีเดียวจากการที่เราเล่นกีฬานะคะค่ะสุดท้ายนะคะอยากให้น้องปุ๋ยฝากกำลังใจถึงผู้ชมที่อยู่ทางบ้านด้วยค่ะ
ใช่ ถ้าเกิดใครนะตอนนี้นะคะ มีความท้อแท้ ไม่มีกำลังใจ ก็นึกเอาไว้นะคะว่ามีคนที่ด้อยกว่าเราเยอะ มีคนที่มีปัญหากับกว่าเราเยอะแยะค่ะ
ค่ะอย่างที่น้องปุ๋ยได้กล่าวไว้นะคะว่าอย่าคิดว่าเราเป็นคนที่แย่ที่สุดในโลกหรือว่าเรานี้ชีวิตนี้เราสามารถไม่สามารถให้ทำอะไรได้ต่อไปแล้วนะคะแต่ขอให้คิดไว้ค่ะว่ายังไงซะชีวิตเราก็ยังต้องดำเนินต่อไปวันนี้ค่ะต้องขอขอบคุณน้องวิจิตราใจอ่อนหรือว่าน้องปุ๋ยเธอผู้ไม่แพ้คนนี้ค่ะขอบคุณค่ะ คุณผู้ชมคะและถ้าใครที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจดีๆแบบนี้นะคะติดต่อมาได้ค่ะอย่างรายการชีวิตเลือกได้ตามที่อยู่ที่ปรากฏข้างล่างนี้นะคะสำหรับวันนี้เอ๋และรายการชีวิตเลือกได้ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะพบกันได้ใหม่ในครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ตื่นลืมตาขึ้นมา ได้มาพบเรื่องราวมากมาย สิ่งที่เราต้องเจอ กับชีวิตที่ไม่เหมือนใคร ต่างกันเพียงร่างกายแต่จิตใจเรานั้นเหมือนกัน กับความฝันที่มี ด้วยใจนี้จะขอสู้ไปอย่าหวั่นไหวกับตัวของเรา ให้ใจเราเป็นสิ่งสำคัญ อย่าไปท้อกับความไว้วางเพื่อความฝันที่ฉันต้องการ มุ่งตามความฝันต่อไปอย่าหวั่นไหวแม้ใครจะมองผ่านเพื่อความฝันที่ฉันต้องการพยายามจะทำให้ได้แม้ร่างกายของฉันไม่สมบูรณ์ความภาคภูมิอยู่ในหัวใจ อย่าไปท้อใจจงก้าวไป เพื่อชีวิตที่เลือกได้ เพื่อชีวิตที่เลือกได้